เมื่อวานนี้นักกอล์ฟของไทยในระดับสมัครเล่นก็ถือว่าประเดิมผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับหลังจากที่จบวันแรกเป็นผู้นำทั้ง สี่ ประเภทในการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดขอนแก่นครับ การแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นประเภททีมชิงแชมป์อาเซียนที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับเมื่อวานนี้ครับนักกอล์ฟไทยในฐานะแชมป์เก่าโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่อำนวยมีฝนตกลงมาตลอดการแข่งขันในรอบแรกโดยขึ้นนำในทุกรายการแข่งขันโดยประเภทสมัครเล่นชายไม่จำกัดอายุชิงถ้วยปุตราคัพทีมไทยนำมาโดยกำมลาศนาเมืองรักโคสุเกะฮามาโมโตะสดมแก้วกาญจนาและวิชยานนท์โชติหิรันรุ่งเรืองทำคะแนนรวมที่ สองร้อยแปด คะแนนครับขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งโดยมีมาเลเซียที่ทำได้ สองร้อยยี่สิบสาม คะแนนตามมาเป็นอันดับที่สองและอันดับที่สามอย่างเมียนมาที่ สองร้อยยี่สิบห้า คะแนนขณะที่ประเภทบุคคลครับสดมทำคนเดียว สี่ อันเดอร์พาร์ หกสิบแปด นำเป็นอันดับที่หนึ่งโดยมีกำมลาศเพื่อนร่วมทีมตามมาเป็นอันดับที่สองด้วยคะแนน สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า ส่วนผลรุ่นอื่นๆครับสมัครเล่นหญิงไม่จำกัดอายุชิงถ้วยสันติครับไทยทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งตามมาด้วยมาเลเซีย หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนและฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนโดยประเภทบุคคลกัญญลักษณ์ปรีดาสุทธิจิตทำได้ ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด ขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่ง โดยนายคเนศนิตินวกุลผู้จัดการทีมก็ได้กล่าวหลังจบการแข่งขันวันแรกว่าพอใจกับผลงานนักกอล์ฟไทยที่ทำคะแนนนำในทุกถ้วยแต่อย่างไรก็ตามในปีนี้ก็ตั้งเป้ากับถ้วยสันติคัพเป็นพิเศษเพราะว่าตั้งแต่เข้ามารับงานได้สามปีก็ยังไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ได้เลยสักครั้งครับ ณัฐพลเปลี่ยนให้สงถ่ายภาพสุริการผเจริญทีมข่าว True for You รายงานครับ